ขอเชิญคุณณัฐจิรา อิ่มวิเศษครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวณัฐจิรา อิ่มวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 4พรรคเพื่อไทยดิฉันมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานจำนวน3เรื่องด้วยกันค่ะท่านประธานเรื่องที่1นะคะ เรื่องปรับปรุงถนนสายนม 4070 แยกทร 2068 ถึงบ้านส้มกบงามถนนเชื่อมระหว่างอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอและสามารถเชื่อมไปยังอำเภอสีคิ้วได้ค่ะเส้นทางดังกล่าวนะคะเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอซึ่งมีการขนส่งพืชผลทางการเกษตรนะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะพี่น้องหลายๆตำบลเลยค่ะที่ได้รับผลกระทบและได้รับความเดือดร้อนนะคะที่เขาอยากสัญจรไปมาในเส้นนี้นะคะแล้วก็ในช่วงเวลากลางคืนนะคะก็ไม่มีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะเส้นนี้นะคะระยะความยาวประมาณ10กว่ากิโลค่ะท่านประธานจึงวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะกระทรวงคมนาคมและกรมทางหลวงชนบทนะคะได้พิจารณางบประมาณนะคะปรับปรุงแก้ไขให้พี่น้องด้วยค่ะเรื่องที่2ค่ะ เรื่องไฟฟ้าส่องสว่างบริเวณถนนหมายเลข 2198 นะคะจากสะพานตำบลโคกกวดอำเภอเมืองนะคะไปยังตัวอำเภอขามทะเลสอนะคะตรงนี้นะคะดับเป็นแรมปีแล้วค่ะไม่ติดสักทีค่ะท่านประธานถ้าติดก็ติดไม่กี่วันค่ะซึ่งพี่น้องที่สัญจรตอนกลางคืนนะคะอันตรายมากๆค่ะและสามารถอาจจะเกิดโจรกรรมนะคะได้แล้วก็มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะบางครั้งเส้นจราจรยังมองไม่ชัดเลยค่ะจึงวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือกระทรวงคมนาคมนะคะกรมทางหลวงนะคะจากจดหมายดังกล่าวนะคะดิฉันได้รับจดหมายเองมากับมือนะคะจากชาวบ้านพี่น้องนะคะอำเภอขามทะเลสอที่เขาสัญจรไปมาตลอดนะคะท่านประธานเรื่องที่3ค่ะเรื่องไฟฟ้าส่องสว่างเช่นกันค่ะถนนเส้นนี้นะคะก็เป็นถนนเส้นหลักที่พ่อแม่พี่น้องอำเภอดิฉันนะคะใช้สัญจรเข้าอำเภอเมืองค่ะก็เป็นถนนหมายเลข 2068 นะคะจากตัวอำเภอขามทะเลสอไปยังตำบลโคกสูงอำเภอเมืองค่ะทางเข้าเมืองนะคะแต่ว่าไม่มีไฟฟ้าเช่นกันค่ะก็ขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะปรับปรุงเรื่องไฟฟ้าให้ดิฉันแล้วก็ให้พี่น้องในเขตดิฉันด้วยขอบคุณค่ะ